สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ไทยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกงวดค่ะ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลวงพ่อปากแดง เด่น สี่ สอง สาม แปด เด่น สาม เจ็ด หก สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หก หก สาม สาม แปด แปด สาม รอง สี่ เก้า แปด สี่ สี่ สาม สาม สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ แปด แปด สี่ เลขสรุปนาทีสุดท้าย คู่ชุดทีเด็ดเด่น แปด สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด คู่ชุดทีเด็ด สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สอง เก้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ เลขดังสลากห้าภาคนะคะ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า หก หก ศูนย์ สอง ห้า สอง เลขมงคลรัชกาลที่สิบ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด หก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เลขมงคลรัชกาลที่เก้า หนึ่ง สาม สอง หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สาม เลขมงคลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเก้า ศูนย์ สอง หก ห้า หก หก เก้า แปด เก้า ศูนย์ ห้า สี่ เก้า แปด เลขมงคลทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ ศูนย์ ห้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สาม สี่ เก้า สี่ เงินล้านประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด่น สาม ศูนย์ ห้า สี่ มาแน่ๆ สาม ศูนย์ สาม สอง สาม เจ็ด สาม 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกท่านนะคะ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันนะคะ